เสร็จจากงานเจ้าพ่อพญาแลนะครับในเมืองชัยภูมินะครับแล้วก็มางานบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลและของดีอำเภอหนองบัวระเวนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยี่สิบสามก็สิเป็นมนต์แคนนะครับ ยี่สิบสี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ยี่สิบห้าราตรีสัมพันธ์ครับ ยี่สิบหกทิดแอม ยี่สิบเจ็ดระเบียบวาทศิลป์ ยี่สิบแปดมวยนะครับมีมวย ยี่สิบเก้าก็สิเป็นคำพูนร่วมมิตรนะครับเดี๋ยวพาขี่เข้าไปเบิ้งบริเวณหม่องจัดงานนะครับอันนี้ผมเดินทางมาจากอันทางชัยภูมินะครับถ้าเขามาจากชัยภูมิเขาก็เลี้ยวขวาเข้าไปในอำเภอหนองบัวระเวแล้วนะครับถ้าผู้ใดมาทางจัตุรัสก็ขี่ตรงเข้ามาในระเวเลยพี่น้องถ้าผู้ใดมาจากจัตุรัสก็ขี่ตรงเข้ามาเลยครับอันนี้ผมมาจากทางชัยภูมินะครับก็เลี้ยวขวาเข้าไปในหนองบัวระเวเนาะพาไปเบิ่งที่ทางหม่องจัดงานนะครับงานจะมีเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับกะเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเอาไปเบิ่งว่าสถานที่เป็นจังใดเนี่ยถ้าผู้ใดยังไม่เคยเข้ามาเที่ยวก็ลองเข้ามาเบิ่งได้ครับวันที่ยี่สิบสามจะมีลำบวงสรวงตั้งแต่เช้านะครับเช้าของวันที่ยี่สิบสามเลยจัดโดยเทศบาลตำบลหนองบัวระเวนะครับนี่คือป้ายผู้สนับสนุนเด้อพี่น้องเบิ่งเอาหลายๆครับผู้สนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้ก็นี่ครับตามป้ายนี้เลยครับพี่น้องนี่บัวว่าที่เป็นเศรษฐีเงินเย็นนะครับร้านเจน้อยเก้าบาทนะครับร้านเจน้อยเก้าบาทเพชรเกษตรพันธ์นะครับธนาคารออมสินนะครับหรือร้านเศรษฐีเงินเย็นนะครับแล้วก็อีกห่างหลายๆห่างร้านนะครับนำสมัยนะครับรวมถึงคำตันชัยสอนอ่านเอาด้วยครับบางเที่ยผมก็อ่านบ่ทันครับเพราะว่าตัวหนังสือมันน้อยผมเดียวบ่เห็นเนาะบ่รู้ว่าผ่านป้ายผู้ใดเนี่ยกะเบิ่งเอาเด้อครับห้างร้านต่างๆที่อยู่ในเครือของอำเภอหนองบัวระเวและในจังหวัดชัยภูมิเฮานี่แหละครับที่เพิ่นมาสนับสนุนในการจัดการจัดงานในครั้งนี้เนาะครับต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อครับต้องขอขอบคุณหลายๆแทนชาวอำเภอหนองบัวระเวนะครับชาวตำบลหนองบัวระเวนำและเชิญมากินมาเที่ยวนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเก้านี่นะครับก็ต่อจากงานเจ้าพ่อใหญ่แล้วก็มาต่องานเจ้าพ่อหนองบัวระเวแล้วนะครับพักสองสามมื้อก็มาต่อหนองบัวระเวเลยครับหมอลำกับหมอลำใหญ่ๆหลายคณะครับเพราะว่าที่เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงระเบียบวาทศิลป์แล้วก็คำพูนร่วมมิตรนะครับแล้วก็คืนแรกก็ที่เป็นม้วนแขนเด้อพี่น้องม้วนแขนยี่สิบสามเลยอย่าลืมมาเที่ยวเด้อครับมาเที่ยวมากินมาชอบมาชิมนะครับนี่ทางเข้ากับที่อยู่นี่ครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปมองแยกโลตัสเลยครับเลี้ยวเข้าไปก็นี่ป้ายแรกก็นรงเฉียงหมูนะครับนรงเฉียงหมูปตทหนองบัวระเวนะครับนี่คือป้ายผู้สนับสนุนห้างร้านต่างๆที่ผมได้กล่าวไปเนาะครับนี่หอพัฒนานิคมนี่คือร้านมันนะครับร้านมันพัฒนานิคม อันใดผมไม่ได้กล่าวไปผม เดี๋ยวไปเห็นตัวหนังสือเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยอันที่ไม่ได้กล่าวไปพงศักดิ์ค้าเหล็กนะครับขันตัวหนังสือน้อยผมก็อ่านบ่รู้เรื่องครับ บริษัทคิมแอนคอร์นะครับ บริษัทรับเหมานะครับ อจกนำบริเวณคอนกรีต แล้วก็นี่คือบริเวณหม่องจัดงานครับบริเวณหม่องจัดงาน นี่ครับ นี่คือหม่องขายของนะครับ ของอยู่ของกินบ่ว่าที่เป็นเสื้อผงเสื้อผ้าแนวอยู่แนวกินอยู่นี่เบิดครับสินค้าโอท็อปต่างๆครับก็สิประมาณนี้ บิ๊กวันโฮมมาร์ทนะครับบิ๊กวันโฮมมาร์ทแล้วก็ร้านดีจังยี่สิบบาทนะครับ นี่ก็เป็นป้ายของพ่อเพิ่มพูนนะครับร้านพ่อเพิ่มพูนเฮานี่เองนะครับในค่าวัสดุก่อสร้างนะครับในป้ายสุดท้ายก็สิเป็นคนไทยมอเตอร์นะครับ นี่คือบริเวณหม่องจัดงานนะครับหน้าร้านนี่เลยพี่น้องนี่คือร้านบวงสรวงนะครับ หน้าอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลประจำอำเภอหนองบัวระเวนะครับ นี่คือหน้าข้างหน้าอำเภอหลังเก่านะครับ ไฟประดับก็มาแล้วพี่น้องหน้าที่เริ่มติดตั้งมื้อนี้นะครับมื้อนี้นี่ครับบริเวณหม่องจัดงานนี่สนามกีฬาหม่องนี้ก็สิเป็นหม่องฮ้านหมอลำนะครับหม่องฮ้านหมอลำมาตั้งเวทีอยู่ในสนามนี่แหละพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งกว้างขวางดีครับ จุคนได้เยอะครับ จุคนได้เยอะ นี่คือหม่องบริเวณจัดงานเนาะครับเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องก่อนถ้าผู้ใดยังไม่เคยมากะผมก็มาแนะนำสถานที่หม่องที่มาเที่ยวนะครับ นี่คือบริเวณหม่องจัดงานคือสนามกีฬาของอำเภอนี่แหละครับ ประจำอำเภอหนองบัวระเวเลยหม่องนี้เลยครับของเล่นก็มาตั้งแล้วพุ่นนะครับ ของอยู่ของเล่นสำหรับเด็กน้อยเนาะครับ เครื่องเล่นต่างๆเนาะครับก็มาเล่นพาลูกพาหลานมาเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวมื้อวันที่ยี่สิบสามนะครับมื้อเปิดงานช่วงเปิดงานล้ำเปิดงานเดี๋ยวผมจะมาถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะครับ ว่าบรรยากาศสิเป็นจั่งใดเนาะครับ ที่สวยงามบ่ในการร้องการล้ำเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ